โจสวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กับผมเองอาฮ่า and ตูมตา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 มนะครับ วันนี้ก็มาเล่น map obby ปากรัวนั่นเองก็เป็นแบบมีสีสันนะอ้าว นี่ โอ้ด่านแรก เฮ้ย เอาจริงดิ ปิ้ว รอดมาได้ยังไงกันวะเนี่ย
จะทำอะไรดีขณะที่อลิสอยากทำขนม
สวยครับ ตุ่ม
ว่าเอมิลี่จะได้ของ
ตาย
พิเศษมาแล้วแพนเค้กนั่นเอง ใช่แล้วทุกคนแพนเค้กของ
ไม่มี save อย่างนั้นด้วย โอ้โห
เราน่าจะทำได้ไม่ยากนะว่าไหม ก่อนอื่นก็เตรียมอุปกรณ์และส่วนผสมให้พร้อม
ยากจริงๆ
เหมือนเดิมก็ระวังชามเล็ก
โอ้โห โอ้โหโอ้โห
ชามนั้นเล็กไปนะอลิส
โอ้โห โอ้โห
ใช่อันนี้ดีกว่า
อ๋อ ว้าวมีนี่ด้วย
ดูเหมือนจะมีปัญหานิดหน่อย
เฮ้ย เฮ้ยไปไม่ได้
เชื่อเยอะนะฮาน่า
ต้องตายใช่ไหม
ตอนนี้ฉันเปิดฝานี่ไม่ออก
เฮล
ระวังนะพวกเธอกำลังอยากให้แตก
ไม่
เอาล่ะทีนี้ก็ถึงเวลาคนส่วนผสม
เริ่มมาก็ใช้เวลาไป1 นาที
พร้อมแล้วก็นำแป้งไปหยอดลงบนเตาแล้วรอดูปาฏิหาริย์ได้เลย
ยากจริงๆสีเขียวเนี่ยฉันเกลียดสีเขียวเกลียดสีเขียว
ว่าแหละ คนฉันกลับมาแล้ว ไม่นะ
อ้อ
ว่าเธอเป็นคนอยากได้แพนเค้กไม่ใช่หรอเอมิลี่ มันก็มีบางอย่างบอกเธอว่านั่นไม่ใช่อย่างที่คิดซะแล้ว และเพื่อไม่ให้เสียเวลาเรามาเริ่มภารกิจท้าดวลแต่งแพนเค้กสุดอาร์ตกันเลยดีกว่า
สงสัย
1
เฮ้ย
2
เฮ้ย
3 เริ่มจากแพนเค้กอิโมจิรูปฟูจินี้ก่อนเลยทุกคน ฮันน่าดูจะมั่นอกมั่นใจมากกับสิ่งนี้
ตุ่ม สวย
เริ่มได้ ดูเหมือนสาวๆจะเอาแป้งแพนเค้กไปใส่ไว้ในขวดที่เข้ากับกันอีก
ตึ๊ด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  เฮ้ยเฮ้ย
น่าดูมุ่งมั่นมากจริงๆ ตรงกันข้ามกับอลิสซึ่งดูชิลมาก
แข็ง
นี่มัน snowman หรืออะไรน่ะ
เปี้ยง
สงสัยแล้วสิว่ามันจะออกมาเป็นอะไรกันแน่
วู้ฮู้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 
โกรธนะอลิส ไม่เข้าท่าหรอก
วู้ฮู้ วู้ฮู
แต่อย่างน้อยอลิส้ก็กล้าลองใช้สีสันที่สดใสได้ไม่เลวเฮ้ยของฮันน่าดูดีจังบางทีฉันน่าจะลองเติมสีน้ำตาลดูบ้างนะ
โอ้
ตอนนี้กระทะก็เริ่มร้อนขึ้นแล้วฉันว่าพวกเธอควรจะไปทำแพนเค้กใกล้กันก่อนนะ
โอ้โอ้โอเค เนี่ยทำไมคนสร้างแมปเขาต้องทำให้เรามัน obby นิดนึงเนี่ย
โอ้อลิสกำลังเติมสีเพิ่มอีกแล้ว
โอ้มันก็ obby อยู่แล้วนี่หว่า
ไม่สิอย่าลงสีข้างหน้ามันแบบนั้น
ว้าย
โอเคได้เวลาพลิกกลับแล้ว
เจ๋ง มันยาก
นี่เลยได้เวลาความจริงจะปรากฏแล้วของเธอเผิ่แน่อลิส
แม่ มันยากยังไงไอ้ตรงเนี้ย
ฉันคงเลิศแน่ๆ
มันไม่ยากเลย
ดูไม่ค่อยดีเลยแฮะ โว้แพนเค้กอะไรจะน่าเกลียดขนาดเนี้ย
อ้าว ตก เฮ้ย
ของเธอดูสวยมาก
เกือบ ผมเกลียดกระจก
โอ้โหดูดีสุดๆเลยอะ ขนาดอลิสยังยอมรับเลยว่าฮันน่าทำได้
ผมเกลียดกระจก
เฮ้รอบนี้ฮันน่าชนะคะคุณผู้ชม
ผมเกลียดกระจก
ทำได้ดีมากเลยสาวๆถัดไปเป็นการ์ตูนโปรดของพวกเราสปอนจ์บ๊อบนั่นเอง
ผมเกลียดกระจก โอ้โอ้
พวกเธอต้องแต่งแพนเค้กด้วย อย่าลืมสเปร การติดกระทะด้วยนะ แล้วก็เริ่มได้เลย
มา
อ้าวแล้วหน้าสปอนจ์บ๊อบของอลิสหายไปไหนซะแล้วล่ะ และของแฮน้นาก็หายไปด้วยเหรอ
วู กระโดดได้แล้ว
เอาล่ะได้เวลาพลิกมาแล้วสาวๆ
ใน ที่สุด
พร้อมนะพลิกได้ สุดยอดไปเลย
จัมปี้จัมปี้จัมปี
แฮนนาตั้งใจกับภารกิจตัวเอง้นะแหม แต่ไม่เป็นไรฉันหยวนๆให้ละกันรอบนี้
จัมปี้ จัมปี้กระโดดได้แล้
เอาล่ะโจทย์ต่อไปปิกาจู
ว ตึง
แต่ฉันว่าฉันเอาอยู่เอาล่ะสาวๆเธอคงรู้แล้วว่าจะ
ตึง โอ้ ว้า
แหมแค่หาแรงบันดาลใจเฉยๆเองน่าจริงไหม
แม่
แค่ดูก็รู้แล้วว่ารอบนี้แฮนนาจะต้องพยายามมาก
เฮ้ย ตึง ตึง
เฮ้ยอลิสของเธอเป็นไงบ้างอะ
อืมอืม
ของแฮนนาล่ะ แฮนนาเธอน่ารักจังที่พยายามช่วยอลิสด้วยอ่ะ
เจ๋ง
รีบกันแล้วนะใกล้หมดเวลาแล้ว
เตรียมตัว
ขอจังหวะชะลอด้วยค่ะ
ระวังไป ไปแบบก็ไปดิแบบว่าอู้อยู่ตรงข้ามกันด้วย
จะแย่แล้ว โอ้ไม่น่าเชื่อ
เฮ้ยนึกก็ให้กระโดดไปตรงไอ้ก้อนเมฆบ้าเม
แฮนนาแฮนนาแต่ว่านั่นใช่ปิกาจูแน่เหรอ
ตูมตาย
ดูของเธอสิอลิส
แข็ง
บูม
เฮ้ย
กา
เฮ้ย
อีกาอลิส
ว้าว
และโจทย์ต่อไปแบทแมน ว้าวนี่ดูเหมือนจะยากที่สุดเลย แต่ไม่ต้องห่วงพวกเราเอาอยู่
ตึ๊ดตึ๊ด เฮ้ย เฮ้ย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 
แค่บอกก็ต้องมาวาดโลโก้แบทแมนด้วยมือเปล่าด้วยแล้วกัน
หลอดอีกแล้วเนี่ย
ดูเหมือนว่าอลิสจะทำได้ดีกว่า
อี
เฮ้ยฮันน่าอย่าแอบโกงสิ
ผมเกลียดกระจกโอเค
ดูสิเลอะเทอะไปหมดแล้ว
ผมจะตัดตอนที่ผมข้ามไปเลยละกัน
เราก็จะได้เห็นโฉมหน้าที่แท้จริงของแพนเค้กซูเปอร์ฮีโร่กัน
จุด จึงได้แล้ว จุดจุด
คลิกได้
เปิดก่อน
แล้วก็รีบพลิกก่อนที่มันจะไหม้ซะก่อนนะอลิส ไว้ฉันบอก
จุด
เจ๋งสุดๆแน่นอน
จุด จุด
รอบนี้ทั้งคู่คงต้องนับ 190 ถึงค่าทำพิซซ่า
จุด ผมข้ามมาได้ละ เรียบร้อย
และที่พิเศษก็คือมันจะต้อง
เฮ้ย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 
เอาล่ะหมดเวลา
ยู ยูฮูยูผ่านแล้ว
ได้เวลาพลิกกลับแล้ว เย้สุดยอดไปเลยฮันน่าแถมของน่ากินอีกนะ
อย่าเผลอไปกดนะขอคำเตือน อย่ากดนะ
อลิสต้องสมาธิร้องไห้
อ้าวผมมาตรงนี้ได้ไงเนี่ย
โอ้แล้วคลิกกับอีโมจิตัวนี้กันดี
วู้ฮู
อลิส้ บอกว่าเธอดูน่ารักจังเลยอลิส
จุด แต่แล้ว
ฮันน่านั่นน้ำตาผู้ใหญ่นี่นะ
โอ้
ระวังนะฮันน่าดูเหมือนสีของเธอใกล้หมดแล้ว
โอ้
แต่บางทีอลิสอาจช่วยได้นะ
ตึ๊ดตึ๊ด
ถ้าร่วมมือกันทำอะไรก็สำเร็จไปหมดทุกอย่าง
ตึ๊ด ค่อยๆถอยหลัง เจ๋ง
เอาไปตีหมูพอดีละ
เริ่มเบื่อผมเลยกดกระโดดกระโด
โอเคผ่านมาแล้ว
ด
เอาล่ะประกอบเข้ามา
สวยแมปอัพบี้ไม่กดกระโดด
ออกว่าเป็นรูปอะไรใช่ไหมและตอนนี้เธอ
เจ๋ง ใครไม่กดกระโดดบอกเลยตา
แล้วอลิส
ปุ๊บ
พลิกได้
ตุ๊ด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 
เฮ้ยสุดยอดไปเลยของเจ๋เป๊ะดู perfect มากเลยอ่ะจริงไหมคุณกรรมการเอมิลี่
ตาตา จึ๊ดจึ๊ด มันผ่านได้ยัง ก็คนมันหล่อ โอเคไม่หล่อแหละโอเค มา
อลิสฉันแบบต่างไปโดยสิ้นเชิงเลย
เอาละครับท่านผู้ชมผมจะบอกอะไรให้ผมลืมตัดตอนที่นะผมได้กดกระโดด
ขณะที่อลิสตั้งอกตั้งใจวาดแต่ฮันน่าแค่
ไอ้กระจกเนี่ยผมบอกเลย
น้ำแข็งเท่านั้น
ตายไปหลายรอบแต่ในคลิปน่าจะตายไม่หลายรอบใช่ไหมใช่เพราะผม
คิดว่าคนต้องชนะในรอบนี้ แต่ไม่ว่าใครจะชนะก็ตามรอบนี้ผลงานคงดูแตกต่างกันไปคนละรูปแบบเลยแค่เอาจานมาใส่แพนเค้กได้แล้วฮันน่า
ตัดไว้ โย ตูม
อลิสฉันขอยืมตะหลิวก่อนนะ
เกลียดที่มันแบบ
จะวางช้อนเพื่อความ
มันต้องมาเกิดใหม่อ่ะ
เกือบเสร็จละ
โอเคตัดไปตอนนู้นเลยแล้วกัน
นี่ไงเรียบร้อย
โอเค
โอ้โดดลืมส่วนสำคัญไป
ตัดเลย
ก็อร่อยดีเหมือนกันนี่นา
ผมลืมข้าม
ไม่ว่าน่าจะชิมสักหน่อยภารกิจแพนเค้กนี้
ผมลืมถ่ายตอนนี้แหละ แต่ช่างเถอะ
อยากกินแพนเค้กที่อร่อยบ้างหรือเปล่าอย่าลืมแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆของคุณด้วยนะและกดติดตามช่อง
เพราะผมจะใกล้ผ่านเลย กระโด ด
Challenge ทาง YouTube เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดวิดีโอสนุกๆของเราแบบ
โอเค ข้ามเหมือนเดิม บุดบีวิบบีวิ เรด สวย สวย
พวกคุณพร้อมสำหรับ challenge ใหม่หรือยัง
กระโดดกระโดดตาย
แป้งเข้าอยู่ที่จับ
ตาย
และอย่าเพิ่งหัวเราะมากไปเอมิลี่
เด
เพราะเธอกำลังส่งมือแบบ
นี่ก็เยี่ยม เยี่ยม ง่ายง่าย
สีดำแล้วไหม
แต่ทำให้มัน
เตรียมตัวให้พร้อม
อ้อผมย่ออยู่ไอ้ย่อบ้า
เรากำลังจะทำ challenge สีขาวดำแบบนี้
มี ย่อบ้า
เรื่องของฉันของอีกแล้ว
ผมไม่ได้เล่นในคอมนะผมเล่นใน
มากเลย ส่วนเอมิลี่ก็ดูห้าวสุด
ตัด เอาละครับท่านผู้ชมผมได้ตัดมาตรงนี้เลยนะ
ๆดูน่าสนใจดีนะ
โอเคอึด
ฉันไม่เคยช้อนมันกินมาก่อนเลย
ตึ๊ดอันนี้น่าจะต้องกระโดดไกล
ฉันว่าฉันมีของที่พอช่วยได้ในกระเป๋านะ
โอเค ตัด ตอนนี้เราได้มาตอนนี้แล้ว
นะ แล้ว
ตัดเหมือนเดิม
ลมเลยว่าไหม
บอกแล้วครับท่านผู้ชมผมไม่ค่อยเก่งการ obby ใน Minecraft เท่าไหร่ อ
ฉันแค่หันหลังไปหา
ู้ใช่ เบื้องหลังผมตายบ่อยมากเลยครับท่านผู้ชมและผมไม่เก่งเรื่อง obby ด้วยนะ
ตัวเหนียวไปหมดเลย
ประเด็นอะผมไม่เก่งเรื่อง obby นะแต่ใน Roblox ก็ชิวๆนะแต่ผมลบ Roblox ไปแล้วเพราะว่าผมจะได้โหลดเกมอื่นมา
จริงเหรอ ไม่อยากจะเชื่อเลย
ประมาณนั้น
เอาเลยห่างเลย
โอ้
พร้อมยัง
step ผมคือกระโดดแล้ว
2 3 ได้
รีบกดย่อนะ กดย่อคือแบบ
ไหลรวบได้เวลาอาหารเช้าแล้ว
แป๊บหนึ่งนะ เนี่ยจะเห็นปุ่มตรงนี้ใช่ไหม
ก่อนนะ
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
จริง
ที่มันเป็นรูปอย่างเงี้ยตึ๊ดตึ๊ดชิด
กินกันได้ยัง
ชิดชิด ชิดชิด
ฉันจะเริ่ม
อย่างเงี้ยครับ ให้กด2 ครั้งนะ
แบบนี้เลยของโปรดฉันเลย
ตึ๊ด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 
น้ำลายสอแล้ว
กด
กินแล้วนะ
กด
อร่อย
2
คิดว่าไข่
ครั้ง
กินได้จริงไหม
รอครัง
โอ้ฉันชักไม่แน่ใจแล้วสิ
คอรออะ งอคัง ไม้โท
ไหนคุณอีกไหน
ครั้งไม่ต้องมาบอกผมว่าผมเขียนไม่สวยนะเพราะผมเขียนแบบนี้มันไม่สวย
แย่ใช่ไหม
กด2ครั้งนะครับ โอเคต่อ
แห้งชะมัด
โอเค ตรงนี้ตัดนะ ปุ๊บ ใกล้ความจริงแล้ว ไม่ใช่ว่าท่านผู้ชมเผลอไอ้นะยังไม่ได้กดย่อน่ะแล้วท่านผู้ชมเดินไปน่ะ
ใหญ่แล้ว
บอกเลยท่านผู้ชมสวยแล้วครับ yellow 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 หลายๆคนน่าจะออกเสียงว่า yellow นะแต่ผมออกเสียงว่า yellow มันต้องออกเสียงอย่างนี้นะไม่ใช่ yellow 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 มันต้องออกเสียง yellow
ถอยหลัง
yellow นะครับ เพราะว่าผมเรียนภาษาอังกฤษนั่นเองไอแอปภาษาอังกฤษไง ผมไม่ได้ถ่ายคลิป เรียนภาษาอังกฤษมานานแล้วนะเนี่ย Free Fire ก็ด้วย ถึงผมเล่น Free Fire บ่อยขึ้นแล้วก็ถ่ายคลิปบ่อยขึ้นไง แล้วก็ลงคลิป Free Fire EP 12ไปแล้ว
แล้ว
ช่องผมอะเป็นแบบคนที่แบบชอบทำเป็น EP EP นะครับ ก็
เค้กเรามาแลกกัน
ประมาณนั้นอะแล้วก็ คนที่ชอบเอาแบบสมมติใช่ไหม EP 1เสร็จปุ๊บ EP 3มาก่อนค่อย EP 3มาก่อน EP 2อะประมาณนั้น โอเคกลับมาเรื่อง Minecraft กันต่อ โอเคตัดนะครับ เอาละเล่นเพลินไปนิดนึงลืมถ่ายเลยตุ๊บไปม่วงแล้ว purple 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 ออกเสียงเวลาออกเสียงคือ purple โอ้ ตัดเหมือนเดิม จู้จู้จู้ผมผ่านแล้ว เสียงตัดเหมือนเดิมโอเคครับผมก็ได้ทำการมา
รู้ไหมทำไงให้อร่อย
ได้มาตรงอื่น
ใช่แล้วฉัน
ผมเกลียด โอเคเริ่มไม่เกลียดละ
ไหม
ตึ๊ด ตึ๊ด
ไม่ได้เลยแฮมเบอร์เกอร์
ตึ๊ด โคตรเท่อะ ตัดมัน ติดติดติด ตึ๊ด สวย ถ้าไปชมน่าสงสัยใช่ไหมทำไมถึงเวลาผมอะ ไอ้นะเวลาผมตัดเสร็จปุ๊บแล้วผมก็จะเงยหน้าลงอย่างนี้ เพราะว่าไม่รู้สิ อันนี้คือบลูเหมือนกันนะคะ เอ้ยไม่ใช่คะผมเป็นผู้หญิงยังไงเนี่ยได้ยินไหมตัดไปใหม่นะตัดไปใหม่นะเอาใหม่นะ นี่คือสีบลูนะคะ
ทำให้มันละลายหน่อย
โย่
ความร้อนมันละลาย
โอเคนี่คือเบื้องหลังนะที่ผมตกมาไปแกะ
สุดยอดจริงๆ
ที่ผมตัดมาที่ผมว่านี่คือสีบลูนะครับ ที่บอกว่านี่คือสีบลูนะครับผมพูดผิดนะนั่นแหละที่ผมตัด ในตอนที่ผมพูดสีบลูผมก็ได้ยินแต่ผมพูดผิด แล้วผมก็กำลังจะโดดลงไปใช่ไหม ผมก็กระโดดลงไปตายแล้วผมก็ตัดเลย แล้วก็ตัดมาเหมือนแบบผมไม่ได้ตาย
ช็อกโกแลต โปรดฉันเลย
คลิปนี้ตัดต่อบ่อยมากโอเคตัด เหมือนเดิมตอนนี้เราก็มาตรงนี้แล้วว่าตัดเหมือนเดิมเอาละเล่นเพลินไปนิดนึง วู้ด่านต่อไปสีชมพู pink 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 ตอนนี้ก็ผ่านสักที
ส่วนนี้
นั่นไง pink เราเสียงไม่ใช่ pink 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 นะคะ pink pink ออกเสียงคอควายด้วยนะ pink ก็ประมาณนั้นอู้เจ๋ง ตัด แต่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 โอเคผมเล่นเพลินไปนิดนึง แต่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  แต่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  เฮ้ยตกโลกเลยเหรอเฮ้ยวู้อ่ะ แหม่เนียนจริงๆแบบมันเหมือนแบบเราตกโลกอะแบบกระโดดแล้วปิ้งเหมือนแบบใช่ไหมมีปุ่มอยู่ตรงเนี้ยเราก็กระโดด แล้วผมจะมาตายทำเพื่ออะไรเนี่ย ช่างเถอะ เริ่มกัน พูดอะไรไร้สาระ
ซ่อมเหรอเยี่ยมเลย
green นี่คือ green นะไม่ใช่ gray gray นั่นมัน gray สีอ้อสีเทา ตัดเหมือนเดิมโอเคผมจะใช้ความเด้งของนี่
เห็นมีอะไรเลย
เพื่อไปโอเคมันไม่ช่วยเลยตัดเหมือนเดิมแต่ว่าไปมันมีกี่ด่านเนี้ย ยูน่าจะเยอะน่าดู
ได้จังหวะ
หมดละแค่สีขาวโอเค
มันละลายหมดแล้ว
โอเค งั้นก็จะไปกันอย่างรวดเร็ว
ไอศครีมก็ยังทนร้อนไม่ไหว
ตัดเหมือนเดิมอ่ะ one two one two three four five ตื้อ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 ผ่านแล้วครับ ฮู้ เจ๋ง น่าจะยาวน่าดูอุ๊บ โอเคตัดเหมือนเดิมปึ๊บปึ๊บโอเคอันต่อไปตึ๊ด รอดอยู่ รอดอยู่ และสีขาวคืออันสุดท้าย
และนี่ก็ของเธอ
ตอนนี้เราก็ผ่านแล้วตุ่ม
กลิ่นมันหอมช็อกโกแลตมากเลยล่ะ
อ้าว What?
ฉันใช้มันโทรออกได้นี่นะ
What?
แต่ลองชิมดูดีกว่า
เอ้า
เป็นช็อกโกแลตจริงๆด้วย
โอเคครับท่านผู้ชมคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับนั่นก็จบกันแค่ นี้ก่อนนะครับก็เดี๋ยวจะมีEPต่อไปนะครับแล้วก็อย่าลืมครับพิมพ์ภาษาอังกฤษตรงไหนสนุกภาษาไทย อ้าว แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า เอ้ย และก็อย่าลืมนะครับพิมพ์สกิตตรงไหนสนุกภาษาไทยแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับช่องอาหารตูมตามนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย